แมวดื้อของคนโหดตอนที่สิบสามย้ายมาอยู่ด้วยกัน แบงค์ค่อยๆลืมตาขึ้นมอง กระพริบสองสามที เพื่อปรับสายตาให้ชินกับแสงยามเช้า ในตาเลียวหมุนขึ้นไปมองหน้าของคนที่กำลังกอดตัวเองว่าเป็นใคร ฮะเฮียวิน ทำไมมานอนนี่ได้ล่ะ เมื่อคืนเรานอนกับแสนดีไม่ใช่หรอ แบงค์พังนึกในใจ ทั้งกวาดตามองไปรอบๆห้อง นี่มันไม่ใช่ห้องที่เขานอนเมื่อวานนี่ เด็กหนุ่ม หมุนในตา จดจ้องมองใบหน้าวิน ที่ยังคงหลับตาพริ้มอีกครั้ง มือเรียว ยกขึ้นสัมผัสกับคิ้วหนาของคนโหด พางลากไล้ไปมาที่เปลือกตา สันจมูก ก่อนลงมาหยุดอยู่ที่ริมฝีปากหนาหยัก เฮียต้องการอะไรจากผมกันแน่ ทำไมไม่ปล่อยผมไปสักที แบงค์พูดขึ้นแผ่วเบา หมับ เชี่ย เด็กหนุ่มหลงอุทานออกมา เมื่ออยู่ๆ คนที่เขาคิดว่ายังคงหลับกลับคว้าจับที่ข้อมือของเขา พร้อมทั้งลืมตาขึ้นยกยิ้มมุมปาก คิดจะทำอะไรเด็กดื้อ หรือว่ากำลังจะชื่นชมความหล่อของเฮีย จุ๊บ พูดจบก็กดจูบลงบนปลายนิ้วของแบงค์ เฮียทำบ้าอะไรเนี่ย ใครจะไปชื่นชมในความหล่อของเฮีย ปล่อยผมนะ มอร์นิ่งคิดก่อน แล้วเฮียจะปล่อย ไม่มีทางฝันไปเถอะ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเฮียทำเอง อืม สิ้นสุดคำพูด วินก็รวบร่างแบงค์เข้ามากอด ทั้งกดริมฝีปากหนาหยักลงบนกีบปากบางของแบงค์ ก่อนออกแรงบดขยี้ เพื่อให้เด็กดื้อเปิดปาก เด็กหนุ่มที่กำลังตกใจก็เผลออ้าปากให้ลิ้นหนา สอดแทรกเข้าไปสำรวจภายในโพรงปากของตน วินดันลิ้นเข้าไป เกาะเกี่ยวดูดดึงลิ้นเล็กอย่างหิวกระหาย ทั้งเม้ม ทั้งดูด บดขยี้จนปากบางบวม เมื่อพึงพอใจถึงได้ยอมถอนริมฝีปากออกไป <laughs> มอร์นิ่งคิดบ้าอะไรเนี่ย นี่มันจูบสูบวิญญาณชัดๆ แบงค์แวะใส่คนพี่ วินไม่ได้สนใจเสียงของน้องที่แวะใส่ตน มือหนายกขึ้น เอาหลังมือ แตะเบาๆที่หน้าผาก เพื่อวัดอุณหภูมิของน้อง ความจริง ตอนจูบกับน้องเมื่อกี้ เขาก็แอบสำรวจความร้อนภายในโพรงปากไปด้วย เหมือนว่าตัวน้องยังคงอุ่นๆ แต่ความร้อนก็ลดลงไปมากแล้ว ตัวไม่ร้อนแล้วนี่ แต่ยังไงวันนี้ก็อย่าเพิ่งไปเรียนเลยนะ จุ๊บ เฮียทำบ้าอะไรเนี่ย แบงค์แวะใส่วินอีกครั้ง เมื่อวินก้มลงมาขโมยจูบที่แก้มขาวของเขา ลุกไปล้างหน้าล้างตาซะ แต่ห้ามอาบน้ำล่ะ เดี๋ยวไข้กลับ เสร็จแล้วก็รีบออกมา เฮียจะออกไปทำอาหารเช้ารอ วินพูดทั้งลุกขึ้นจากเตียงเดินออกจากห้องไป ไม่เอาข้าวต้มนะ แบงค์ที่ได้ยินเฮียวินบอกว่าจะไปทำอาหารเช้า ก็รีบพูดดัก เพราะเขาไม่อยากทานข้าวต้ม ป่วยทีไรก็กินแต่ข้าวต้ม อาหารคนป่วยไม่ได้มีแค่เมนูเดียวซะหน่อย วินหันกลับมาเลิกคิ้วมองเด็กดื้อ แล้วอยากกินอะไร ไม่รู้ รู้แค่ว่าไม่อยากกินข้าวต้ม งั้น ซุปมะกุลุนีหมูสับไหม แบงค์เม้มปากคิดนิดหน่อย ก่อนพยักหน้าหงึกๆให้คนพี่จอมโหด เด็กหนุ่มเดินออกมาจากห้องนอน ก็พบว่าวินกำลังทำกับข้าวอยู่โซนครัว ดูท่าทางคล่องแคล่ว สังเกตได้จากการจับนั่นจับนี่โยนลงหม้อ ตักซุปขึ้นมาชิม ก่อนเหยาะเครื่องปรุงลงไปนิดหน่อย แบงค์เดินมานั่งลงที่โต๊ะทานข้าว คนโหดหันมามองน้องก่อนเอ่ยขึ้น ใกล้เสร็จแล้วนั่งรอแป๊บนึง แบงค์พยักหน้าให้ ไม่ได้ตอบกลับอะไร ถ้วยซุปมักกุลุนีหมูสับ ถูกวางลงตรงหน้าแบงค์ กลิ่นหอมของซุป ตีขึ้นจมูก ทำเอาแบงค์อดใจไม่ได้ จนต้องหยิบช้อน ตักซุปเข้าปาก กึก เชี่ย อร่อยมาก แบงค์อุทานขึ้นในใจ ก็พอรู้อยู่ว่าเฮียมันทำอาหารเป็น แต่ไม่คิดว่าจะทำอร่อยขนาดนี้ เป็นไง อร่อย จนพูดไม่ออกเลยหรือไง ก็งั้นงั้น แบงค์ตอบกลับ ไม่ได้สนใจ และตักซุปกินต่อ วินยกมือขึ้นยีหัวน้องอย่างหมั่นเคี้ยว ก่อนลุกขึ้นเดินเข้าห้องนอนไป แบงค์ไม่ได้พูดอะไรอีก เฮียมันคงเข้าไปอาบน้ำแหละ คนโหดเดินออกมาอีกครั้ง ในชุดที่ดูเป็นทางการแปลกตา เหมือนเตรียมตัวจะออกไปที่ไหนสักที่ แบงค์หันไปมองนิดหน่อย แต่ไม่ได้พูดอะไร เดี๋ยวกูต้องออกไปทำธุระข้างนอก ส่วนมึงทานยาเสร็จก็เข้าไปพักผ่อนซะ อย่าคิดหนีไปไหนอีก ถ้าเกิดกลับมาแล้วไม่เจอ รู้นะว่าจะโดนอะไร วินพูดจบก็เดินออกจากห้องไป ปล่อยให้แบงค์ตะโกนด่าไล่หลัง อะไรวะ เมื่อเช้ายังแทนตัวเองว่าเฮียอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนี้กลับมาเถื่อนเหมือนเดิมอีกแล้ว ถึงปากจะบ่น แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำตามที่เฮียมันบอก ไม่ใช่ว่ากลัวหรอก แค่ตอนนี้เขาไม่สบายเท่านั้นเอง แบงค์แย้งกับตัวเองในใจ หลังจากทานข้าวทานยาเสร็จ แบงค์ก็รู้สึกง่วงขึ้นมาอีกครั้ง แต่กลับไม่คิดจะเข้าไปนอนที่ห้อง เด็กหนุ่ม เลือกเดินไปนั่งดูทีวีที่ห้องนั่งเล่นแทน ก่อนผล็อยหลับคาโซฟา เพราะทนกับความง่วงจากฤทธิ์ยาไม่ไหว รู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่ได้ยินเสียงคุยกันของผู้มาใหม่ ไก่อีกแล้วรอแสนดี นายเนี่ยชอบกินไก่จัง น่าเอาไปฟ้องพี่กันจริงๆเลย อย่าบ่นนะแนน ไปดูแบงค์สิ ตื่นหรือยัง โอเค ได้ได้ เสียงคุยกันแถวโต๊ะทานข้าวดังแว่วเข้ามาในโสตประสาทของแบงค์แต่ไม่สามารถทำให้เขาลืมตาขึ้นมามองได้เพราะว่าเปลือกตายังคงหนักอึ้ง จนกระทั่งเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาหยุดอยู่ใกล้ๆและแรงเขย่าที่แขนเขาเบาๆแบงค์ตื่นได้แล้วมานอนตากแอร์อะไรตรงนี้เดี๋ยวก็ไข้กลับหรอก เสียงเล็กจากแนนทำให้แบงค์ค่อยๆลืมตาขึ้นมอง อ้าวแนนมาได้ไง ก็เฮียวินฝากให้ฉันกับแสนดีมาเฝ้าไข้นายนะสิ แล้วไม่ไปเรียนกันหรอ แบงค์เอ่ยถามขณะลุกนั่งป้องปากหาวออกมา เรียนตอนเช้าแค่สองชั่วโมงส่วนคาบบ่ายอาจารย์ยกเลิกแล้วนี่ก็เที่ยงแล้วเลยซื้ออาหารมากินกับนาย อ่ะรีบลุกไปกินก่อน แนนเอ่ยตอบกลับก่อนเดินนำแบงค์ไปที่โต๊ะอาหารแบงค์เห็นดังนั้นก็ลุกตามไปกวาดตามอง ว่าในโต๊ะมีอะไรบ้างแล้วก็ต้องถอนลมหายใจออกมาอย่างปลงตกเมื่อพบว่าส่วนมากเป็นเมนูไก่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครเป็นคนสั่งเมนูพวกนี้มา อย่าทำหน้าแบบนั้นแบงค์ เมนูไก่ฉันกับแนนเป็นคนทานส่วนของนายอันนี้ แสนดีลุกเดินไปยกถ้วยกุ้งอบวุ้นเส้นมาวางลงตรงหน้าแบงค์คนไม่สบายเห็นดังนั้นก็ยิ้มออกมาก่อนเอ่ยขอบคุณเพื่อน ขอบใจนะนายเนี่ยรู้ใจฉันจริงๆเลย ขอบใจเฮียวินเถอะเพราะเฮียวินเป็นคนสั่งให้ฉันซื้อมาให้นาย เอ๊ะเฮียวินเหรอ แบงค์ทำท่าแปลกใจ ไม่ต้องแปลกใจหรอกที่เฮียวินรู้เมนูโปรดของนายสำหรับคนพิเศษเฮียเขาก็จดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้เสมอแหละ คำบอกเล่าที่ดูธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากแต่ทำไมแบงค์ถึงได้รู้สึกร้อนเผาที่ใบหน้ากันนะเพียงแค่ได้ยินคำว่าคนพิเศษ หน้าแดงแข่งกับกุ้งในถ้วยเลยนะแบงค์แนนอดที่จะแซวไม่ได้เมื่อเพิ่งเคยเห็นเพื่อนหนุ่มเสียอาการเป็นครั้งแรกสงสัยคงถึงเวลาที่เธอจะถูกพรากลูกชายคนโตจากอกตามลูกชายคนเล็กอย่างแสนดีไปแล้วสินะ หน้าดงหน้าแดงอะไรเธอน่ะมั่วแล้ว จ้าไม่แดงเลยจ้ะแค่สีเหมือนลูกตำลึงสุกเท่านั้นเอง แนนโอเคไม่ล้อแล้วกินข้าวเถอะ แนนพูดตัดบทขึ้นก่อนลงมือทานอาหารในโต๊ะทานไปสักพักบทสนทนาระหว่างกลุ่มเพื่อนก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง สรุปตอนนี้ นายต้องย้ายมาอยู่ที่นี่กับเฮียวินถูกไหมส่วนแสนดีก็ต้องย้ายไปอยู่กับพี่กัน แนนเอ่ยถามแบงค์และแสนดีไปพร้อมกัน ก็คงเป็นอย่างนั้น แบงค์เอ่ยตอบกลับไป ส่วนแสนดีแค่พยักหน้าให้ เพราะปากไม่ว่าง เนื่องจากกำลังแทะขาไก่ทอดอยู่ เฮ้อ เป็นอย่างนี้ ฉันก็กลายเป็นหมาหัวเน่าสินะ ถูกเพื่อนทิ้งไปมีแฟนกันหมดเนี่ย บ้าหรือไง ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเฮียมันสักหน่อย แบงค์เอ่ยขึ้น เดี๋ยวก็ได้เป็น ส่วนแสนดี นายจะสนใจแค่ไก่ทอด ไม่คิดจะคุยอะไรกับเพื่อนเลยเหรอ เมื่อโดนแนนว่าแบบนั้น แสนดีก็รีบวางขาไก่ในมือลงก่อนเอ่ยตอบกลับ เธอจะโมโหอะไรแนน เธอกลัวเหงาเหรอ ถ้ากลัวเหงา ก็เลือกเอาใครสักคนที่มาจีบเธออยู่เป็นแฟนสิ แสนดีเอียงคอทำท่าคิดนิดหน่อยก่อนพูดต่อ พี่แม็กเพื่อนพี่กันเป็นไง พี่เขายังโสดนะ พี่แม็กน่ะนะ ไม่เอาด้วยหรอก ทำไม พี่เขาออกจะหล่อ หล่อแต่พูดมาก เจ้าเล่ห์ด้วย ฉันไม่เอาด้วยหรอก นี่นี่อย่าเพิ่งปฏิเสธไป เธอไม่เคยได้ยินหรอ ว่าเกลียดแบบไหนจะได้แบบนั้น แสนดีเอ่ยตอบกลับ พลางหัวเราะคิกคักที่แนนตีสีหน้าบึ้งตึงขึ้น ทำเอาแบงค์ที่มองอยู่ต้องหัวเราะเบาๆในลำคอ ก่อนส่ายหัวให้กับเพื่อนหนุ่มสาวทั้งสองคน พลางคิด ความจริงแล้ว การเปิดเผยเรื่องราวของเขากับเฮียวินให้เพื่อนๆได้รู้ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เขาคิด โดยเฉพาะแสนดี เพราะอย่างน้อย ตอนนี้เขาก็รู้ว่าเพื่อนทั้งสองของเขาไม่มีทางทิ้งเขาไปไหน และจะคอยอยู่ให้คำปรึกษากับเขาในยามที่เขาคิดอะไรไม่ออก จะว่าไปแล้ว ในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีแหละนะ เขาโชคร้ายที่หลงเข้ามาในกรงทองของคนโหด แต่ก็โชคดีที่มีเพื่อนคอยอยู่ข้างๆ แถมบางที คนที่เขามองว่าโหด ความจริงอาจจะไม่ได้โหดจริงก็ได้ ปากบางเผยยิ้ม เวลามองดูถ้วยกุ้งอบวุ้นเส้นของตัวเอง